เป็นไทรอยด์ หมอบางคนบอกว่าห้ามกินถั่วเหลืองเพราะคอจะบวมจริงไหมคะ
จริงค่ะ แต่เฉพาะในคนที่ฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำหรือว่าไฮโปไทรอยด์ที่ขาดไอโอดีนเท่านั้นนะคะ เพราะว่าคนที่เป็นไฮโปไทรอยด์เนี่ยควรจะหลีกเลี่ยงสารที่ชื่อว่ากอยโตรเจน ซึ่งสารเนี้จะมีมากในพืชตระกูลกะหล่ำกะหล่ำปลีกะหล่ำดอก ผักคะน้ารวมไปถึงถั่วเหลือง และก็ผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองก็มีสารกอยโตรเจนเยอะเหมือนกัน ซึ่งสารเนี้ยค่ะ มันจะไปยับยั้งการดูดซึมไอโอดีนที่ต่อมไทรอยด์ทำให้เรามีความเสี่ยงในการเกิดภาวะคอพอกมากขึ้น และอีกอย่างหนึ่งค่ะ การที่เรากินถั่วเหลืองอาจจะทำให้การดูดซึมฮอร์โมนไทรอยด์ลดลง ถ้าอยากจะทานถั่วเหลืองก็ควรจะเว้นระยะห่างจากยาฮอร์โมนไทรอยด์ประมาณ สี่ ชั่วโมงนะคะ แต่ก็มีงานวิจัยมาแล้วนะคะ ว่าการกินถั่วเหลืองไม่ได้มีผลกระทบต่อฮอร์โมนไทรอยด์หรือว่าต่อมไทรอยด์ในผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนที่มีสุขภาพดี นั่นก็หมายความว่าถ้าคนที่เป็นไฮเปอร์ไทรอยด์หรือว่าคนที่มีค่าไทรอยด์ปกติค่ะ สามารถทานถั่วเหลืองหรือว่าสารสกัดจากถั่วเหลืองได้ เพราะถั่วเหลืองเนี่ยมีประโยชน์กับคนที่เกิดภาวะวัยทอง เนื่องจากมีสารที่ชื่อว่าไอโซฟลาโวนเขาเป็นไฟโตเอสโตรเจนหรือว่าเอสโตรเจนจากพืชที่มีสูตรโครงสร้างแล้วก็การออกฤทธิ์คล้ายกับฮอร์โมนเพศหญิงที่ชื่อว่าเอสโตรเจนในร่างกายของเรานั่นเอง ก็จะไปช่วยลดอาการวัยทองบรรเทาอาการต่างๆ พวกนอนไม่หลับแสบร้อนจุดซ่อนเร้นหงุดหงิดง่าย หรือว่าอาการร้อนวูบวาบที่มักเจอในคนที่เป็นวัยทองนั่นเองค่ะ